ผมไม่สบายมาหลายวันละท้องไส้ไม่ดีมาหลายวันจัดละ ฮัลโหลครับพี่ พี่ครับ
ว่าไง
ส่วนส่วนตัวได้ไหมพี่
เออ
เลยเพื่อนต่อเลยเพื่อน
เขาเนินนะ
ปวดขี้
ตีไปเลยเรื่อง เรื่องไร้สาระ
ทำไมพี่มองผมเป็นคนอย่างนั้นล่ะเนี่ยอะเรื่องนี้แล้วหนึ่งคนอะ
ใช่กูมองมึงเป็นคนอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ผมอะ เรื่องนี้หนึ่ง คือคนมองผมเป็นแบบพวกไร้สาระบ่อยอะผมต้องทำไงอะ บางทีผมจริงจังมันก็ไม่ฟังอะ
แล้วจริงจังเพื่ออะไรอ่ะ
อืม ก็อยากให้มันดีไงครับ แต่ก่อนอ่ะไม่มีใครมาไม่ค่อยมีใครมาติดเล่นกับผมอะแต่ว่าแต่ว่าผมอ่ะก็เปลี่ยนตัวเองให้แบบว่า แบบทุกคนเข้าถึงง่ายขึ้นแล้วก็
ก็ดีแล้วไง
แต่
ก็เหมือนกันก็เหมือนกันเหมือนกัน
แต่ทีนี้พอ ไปเรื่อยๆแบบเริ่มไม่ค่อยฟังแล้วไงครับ ทำยังไงอะครับพี่เครียดจริงอะเนี่ย
เอาหมายถึงเวลาแบบมึงจริงจังมันก็ไม่ฟังกันหรอ
ใช่ครับ
จริงจังจริงหรือเปล่า
จริงครับจริงครับพี่
ก็ ก็ต้องอธิบายดิ ว่าแบบเวลานี้แบบกูจริงจังนะแบบมึงแบบต้องช่วยฟังกันอะไรเงี้ย
แบบมองข้ามมองโบเลยอะบางทีอะมันคิดว่าผมเล่นเป็นคนเล่นไปแล้วอะ พี่ผมขอแป๊บนึงนะครับ คนดูครับผม แป๊บแป๊บนึงนะครับพี่
เฮ้ยมึงขึ้นรถมาก่อนดิกูจะไปสภาเร็วๆจะไปเปิดรถ
โอเคครับโอเค งั้นผมขอมือแป๊บเดียวนะครับพี่ แป๊บเดียวครับพี่ไอ้ละกูเหม่อแป๊บแป๊บ
ไหนกันนะ
ไปสภาแป๊บนึงละขอเหม่อแป๊บนึง
เบิกรถสี่ข้างล่างไป
ผมไม่ไหวแล้วพี่
มึงอย่ามึงไปมึงอย่ามึงไป
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงพี่เออ
อย่ามึงไป
อ่ะ
มึงเป็นอะไรวะ
พี่เร็วเร็วเร็วพี่พี่พี่ชายครับ พี่พี่ครับเร็วเร็วครับพี่
ขับให้มึงไปนี่ไป
อ๋อ ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหม่อแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ โอ้ย
พี่หลงเพิ่งตื่นเหรอพี่ สวัสดีครับ
อืม ดีครับ
แป๊บนึงนะครับคุณดู
เสียงเหมือนคนร้องไห้เลยครับพี่
ไอ ไอไอฮะไม่ไม่ไม่ลองไอเชี่ยหมูมันไปขี้เหรอไอสัตว์เสียงเหมือนไปขี้นะ
ใครครับพี่ไอ้บ๊อบเหรอ
อืม เอี้ยเมื่อวานห้าห้าลูกห้าลูกเปิดได้แท็กห้าคันว่าไง
ไอหลอดก็สี่ลูกเปิดได้แท็กสี่อันครับพี่
เปิดทีละลูกด้วยนะ
ตีคู่กันไปได้ครับ ใช่เหรอ
เออให้ให้ลุงเด่นเปิดสองลูกกูเปิดสามลูก
ทำไมพี่ดวงสวยจังวะ ถ้าลุงเด่นเปิดสองลูก
จะซวยกว่านี้ถ้าถ้ากูเปิดไอ้ตั๋วไอ้ตั๋วไอ้ตั๋วแสนไม่ได้เนี่ย
ห้าสิบห้าสิบนะ ผมว่ารอบนี้แหละได้พี่ มีเงินกี่ล้านแล้วล่ะพี่
ยังไม่ได้ขายของรอบใหม่เลยวะ ตอนนี้มี มีเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแปดสิบ
นี่ไงพี่ลองถามบ๊อบดู
ครับพี่
เบอร์มันเทรดให้กันไม่ได้อะดิ
แบบเขาเติม
ไม่มีเบอร์แล้วอะ
หนึ่งแสนสองรอบอะบ๊อบ
ได้ครับได้ครับผมยังเทรดได้เลย
ได้ใช่ไหม
ถ้าสองบินนะครับได้ครับพี่ ไอติมก็ได้นะครับ
เออบอกนายกอะ งั้นเบอร์เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับนายก
โอเค
พี่หลงครับแล้วไอติมผมขอได้ไหมครับพี่
ไอติมมันกิฟกันได้ไหมครับหรือว่านายกเทรดได้อย่างเดียว
ไอติม มันมันเทรดให้กันได้นะไอติมอ่ะ
งั้นไอติมกิฟมาอะไรก็ได้ครับเหลือเหลือแค่เบอร์ครับที่เก็บเก็บไว้ก่อน
เทรดนี่เสียค่าเทรดไหมครับนายก
จะไอติมสีอะไรอ่ะ
จัมปูจัมปูจัมปู
ไอติม สีชมพูก็ได้ครับสีชมพู
สีชมพู
ขอบคุณครับป้า
ให้ใครครับให้ใคร
ให้ให้ผมก็ได้ครับ
อ่า
กิฟกันได้นี่ใช่ไหมนายก
มันก็เหมือนแฟชั่นหรือเปล่ามาเทกับนายกอีกรอบหนึ่งห้าหมื่น
โอเคได้ยังครับ
เฮ้ยเขายืนนี่คืออะไร
อืม
มันขี้มาเหรอบ๊อบ
เออดิ แม่งเอ้ย อาทิตย์นี้ทรมานร่างกายจัด
ทำไมอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด นายกครับเทรดไอ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เทรดไอติมนี่มันเท่าไหร่ล่ะครับ
ไม่ได้รถเฮีย
เทรดไอติม
ถ้าสมมติ
เทรดไอติมสกิบิตี้
ไม่ได้ตั๋วไอ้ละ
ใช่ครับ มันเทรดฟรีป่ะ
อะไรพี่เปิดแล้วเหรอ อะไรพี่เปิดแล้วเหรอ
เปิดได้แล้วมันกระเป๋าอะไรลองเทรดดิ มันเทรดไม่ได้นี่
ไอ้มันเทรดหนึ่งล้านนะ
ข่าวด่วน
โอ้
เอานายกมันเทรด
ครับสลดเด็ก
ยเทรดหนึ่ง
ไม่ได้นี่
วัยหกชั่วโมงคว้าขวดนมฟาดหัวเพื่อนวัย
มันเทรดหนึ่งล้านครับพี่หลง
ก็เหมือน
ถ้า
เดียวกันคาด
มันมันกิฟไม่ได้
จะเทรดอะ
ว่าแย่งที่จอดตู้อบ
พี่แต่แค่มันเทรดกับนายกอีกรอบหนึ่งอะเหมือนแฟชั่น
ใช่ครับ
เอานายกบอกกิบนายกเทรด
นะครับพี่
เออนายกพูดมั่วนี่
เทรด นายกเทรดให้บ๊อบบ๊อบเลยก็ได้ครับผมเมื่อกี้ผมได้ยินว่ามันเทรดได้ ไอ้ยมันมันกิฟกันได้
ขอบคุณครับ รักฟ้า
เหลือไปขายดีวะ
บอกมีใครซื้อหรอครับ
ไอติมก็สามสิบสี่สิบ เอ็ม อะ
ร้องไม่มีใครซื้อมันไม่ต้องกินไอติมเลยแล้วน้อง
ผม
แต่กูเปิดไม่ได้ตั๋วเนี่ยคืออะไรเนี่ย
กิน เดี๋ยวผมจัดการนะครับพี่ พี่เปิดไว้แล้วเหรอครับกล่องห้าสิบห้าสิบอ่ะ
รออะไรอะ
ยี่ขอบคุณครับพี่
มันเชียร์ได้ยังครับได้ยัง
อุ้ย
ขอบคุณครับนายกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่พี่จัดไปอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไร
พี่จัดกระชายอีกแล้วเหรอ
แต่นึงไงเมื่อวานน่ะ
โอ้ แล้ว
พอละ
เปิดกล่องห้าสิบห้าสิบมั้งครับ
เปิดไปแล้วไงเมื่อกี้ไง
ฮะ
ลดโลไงสัตว์
เอาเอามาเอาเอากล่องใหม่ไหมครับพี่ บอกเขา
ไม่เอา ไป
เอางี้นะโง่เฮงนะผมว่าคนนี้แห้ละคนนี้นี่แหละ
เย
คนนี้น่าจะลั่นดูจาก
ไอ้ละไอ้ละกูได้กินไอติมแล้วกูได้กินไอติมแล้ว
โอ้ย ทรงผมแล้ว
ได้กินไอติมแล้ว
ไอติมมามึงไม่ต้องแดกแล้วนี่ทีเนี้ย
ไม่ตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้
เอาไอติมปะเอาเอาปะเอาปะเอาปะเลขอะไรอะ
เอามามา
เลขอะไรอะ
เลขสามเลขสามหก
นี่แหละเสียงอย่างนี้แหละกูว่าใช่
เน่เอาดิ ขอบคุณครับพี่หลงขอบคุณครับ
ก็เลยมันก็กวนกวนตีนกูกูเอาคืนแค่นั้นอะ
ผมพร้อมปกป้องเวลามีคนกวนตีนพี่อะ
กวนตีนได้เว้ยมัน รู้เวลาบ้างเว้ยบ๊อบ
ครับพี่
ปากบอกจริงจังไอ้เหี้ย ไอ้เกลือย
เอา เอาเอา พี่หลงครับแล้วสรุปพี่ผมควรทำไงครับพี่เรื่องที่ผมปรึกษาพี่อ่ะ
ทำใจ
อ๋อ แต่ story ที่ผ่านมามีจุดเซ็งอยู่หนึ่งจุดนะพี่ผมน้อยใจมากเลย เคสผมโดนแช่ครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่มีใครมาช่วยเลยอะพี่ แช่ที่เดิมครึ่งชั่วโมงจนเอ๋ออะ พี่หลงไม่นึกถึงผมเลยเหรอครับพี่ชาย
จะบ่นอะไรวะแค่บัตรประกันใบเดียวเอง
มันไม่เอ๋อได้ไงครับพี่มันเสียไม่เสียแต้มได้ไงครับพี่
มึงไอ้เหี้ยเนี่ยถือว่าไอติมอะ เป็นค่าทำขวัญเอา ไม่มีไม่มีนี่นะไม่ไม่
ไม่น้อยใจแล้วครับพี่มันผ่านมาแล้วพี่แต้มเดียวไม่เป็นไรหรอกมันจะได้มีกะ
เออไม่น้อยใจนะ
พวกมันก็จะได้มีกำลังใจกันด้วยครับพี่พวก เอ็ม เค เค อ่ะ
ไอ้บ๊อบมีเขามาเห็นแบรี่ว่ามาจากซาเวียสี่คนเลย
เออไอ้ละกูจะถามว่าห้าสิบห้าสิบเนี่ยคือคนเราครบไหม
ใช่เหรอ
คนเราขาดหรือเปล่า
พี่ถามเกียร์อยู่อะรอมันตอบ
ผมไม่ได้ดูเลยรายชื่อ
ก็ดูให้หน่อยสิ
ยังไม่รู้เลยเอาใครมาบ้างเนี่ยไปคุยกับใครมาบ้างไม่รู้เลย รู้แต่ว่าจากซาเวียสี่คนน่ะ
ซาเวียใครบ้างปาต๊อป น้องซูม ไป
โนโนลิน
น้อง เพื่อนเอ้ยน้องโนลินน้องรัก
แล้วก็คนชื่อเจเจส หรือว่าชื่ออะไรนะแบรี่คนหนึ่งอะ
เยเกอร์หรือเปล่า
เยเกอร์เหรอ
แบรี่คนหนึ่งคนที่มาจากซาเวียชื่ออะไรนะ เมอเดี๋ยววันนี้เยือนกันอย่างเงี้ย
เยเกอร์เหรอละ
อะไรนะ
เยเกอร์เหรอพี่หลงถาม
ไม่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 น่าใช่นะพี่
อ่ะเมื่อวานแบรี่บอกอะ เมื่อวานบอกแค่สามคน
ไม่รู้ ตัวเจอ่ะเห็นเขาเห็นแบเมื่อกี้แบรี่ก็บอก
พี่เกียร์อีกหนึ่งมีใครอีกไหมพี่
เกียร์ไม่ชัวร์เลยถามมันอยู่
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะพี่เอ้ยเขาเป็นอย่างนั้นล่ะพี่
ถามไปถามมาเด มึงเช็คมันหน่อยดิ
เขาพูดแบบเหมือนพูดแบบไอเนี้ยครับพี่มันไม่ไม่ไม่เขา ข้อแตกต่างระหว่างพี่กับเขานะผมจะบอกให้นะ อันนี้จากที่ผมสัมผัสมากับตัวเขาอ่ะเป็นคนพูดไปเรื่อยส่วนพี่อ่ะพูดแล้วทำ พูดพูดอะไรปุ๊บทำปั๊บ ส่วนเขาอ่ะจะเป็นพวกแบบพวกพูดพูดขายฝันนะครับ พี่เกียร์
เหี้ยไอติมเปลี่ยนนิสัย
ไอ้บ๊อบเอาไอติมมาจากไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนึกว่ามันกินแค่แบบว่า หายร้อนนะ
เลียครับพี่เลียไอติมมันต้องเลียครับ อันนี้คือข้อแตกต่างที่ผมสัมผัสได้ก็คือพี่เกียร์เป็นคนพูดแบบอ่ะถามไอ้งอกไอ้งอกจริงป่ะพี่เกียร์เขาพูดอะไรพูดชุพวกชอบเป็นคนฟ่งอ่ะ
อะไร
พูดแล้วไม่ค่อยพูดแล้วไม่ค่อยทำอ่ะพูดเน้นขายฝันอ่ะใช่แต่แตกต่างกับพี่หลงตรงที่พี่หลงพูดแล้วพี่จะทำเลย
รออะไรอ่ะ พูดไปเรื่อยอ่ะ
พี่บางทีพี่จะไม่พูดแต่พี่จะทำให้ดูเลยอันเนี้ยคือข้อแตกต่าง
ถูกนะอันนี้ผมเห็นด้วยนะ รออะไรอ่ะ
ครับ นี่
แล้วต้องไปคุยอะไรเนี่ย
คุยอะไรเพื่อน
ไปดิ ไอ้ละมันบอกว่ากูเฮียอะไรมันเนี่ยเออ
อาไง วันเนี้
ทำไมอ่ะ
หรือเปล่า
ยอา
โจ๊กเกอร์
อะก็คือ ซาซาเวียเขาเขาบอกนายอินไว้ใช่ไหมว่าเขาเข้ามาเป็น
ทำไมต้องกูวะเกี่ยวอะไรกับกู
เขาเข้ามาเป็นตอรออย่างเดียว
กูไม่เห็นรู้จักพวกเขาเลยทำไมต้องเป็นกู
อืม
ก็คือ
ไปคุย
ก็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 นั่นแหละอาต้องไปคุยกับนายอินว่าแบบ ขอตัวเขาไปก่อนสี่คน
เออเออไปเลยไปดิมายังอ่ะ
ไอไฮเหรอ
ให้ ให้มาเล่นใช่เขาบอกเอาเซอร์ไฮโจ๊กเกอร์ไปคุย
เขาพูดว่าจะนามสกุลโจ๊กเกอร์ด้วยเหรอ
ใครเป็นคน
ใช่เขาไม่เรียกเขาไม่เรียกสตาร์บอยแล้วทุกวันนี้
ก็เฮียละ ใครเป็นคนเรียกวะ
ก็นั่นแหละผมผมก็บอกว่าเดี๋ยวให้อาไปคุยก็เดี๋ยวให้อาไปคุยกับซาเอ้ยให้อาไปคุยกับนายอิน
ใครมันหาเรียกกูอะไรอย่างงี้เนี่ย
ถ้านายอินอนุมัติเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าซาเวียเขาเขาไม่ติดอะไรอยู่แล้วเขาเล่นได้อยู่แล้ว
ไม่ชอบนะไม่เอานะ
แล้วก็อาต้องไปคุยกับนี่
อะไรอีก
เรื่องห้าสิบห้าสิบอ่ะ
เรื่องงานมันเยอะเนาะเรื่องสล็อตอีกหรือเปล่า
โอ้
รับสมัครพระเอกอนิเมะครับ
ห้าสิบห้าสิบ
เรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นหมูไปซะแล้ว
อ่าต้องไปคุยว่าจะเล่นวันไหนวันที่สองอ่ะบอสไม่ว่างอีก
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่เป็นหมูครับ
อ่าต้องคุยให้ให้เล่นวันที่เก้าให้ได้อ่ะ
ทำไมต้องเล่นวันที่เก้าอ่ะ
วันที่เก้ามันพร้อมหมดไง
ใคร
ชักมาไงชักไปอยู่
อ๋อ
คนที่สอง
เรื่องนั้นคุยให้ได้เดี๋ยวนะวันที่สองบอสไปไหน
ไม่รู้เห็นไหมเรียกบอสไม่อยู่วันที่สอง
ไปเที่ยวเปล่า
เอาอีกแล้ว
ตอนแรกแกจะตอนแรกจะตีจะทิ้งขี้ไว้ให้ด้วยตอนแรก
ตัวนี้ ทิ้งบอมอีกแล้วพี่หลงครับอ่ะอีกข้อหนึ่งนะแล้วข้อแตกต่างระหว่างพี่หลงกับบอสชักนะ
เออ
บอสชักเนี่ยชอบชอบโยนขี้ทิ้งไว้ให้น้องๆ
ว่าไป
แบบไล่กวาด แต่พี่เนี่ยจะอยู่คอยอยู่แบบช่วยกวาดขี้ เหมือนเอ้ยไม่ใช่อยู่คอยช่วยกัน
มันจะดีนะไอสัตว์
แตงโมมันเท่กว่านะ เนี่ย
นั่นไง
สีมันสวยอะแตงโมอะ
อ่าต้องไปคุยให้ได้นะวันที่เก้าอ่ะ
เอาไปไปสอนอไหมเนี่ยไปสอนอก่อนไหมไปคุยกับเขาเขาพูดเลยเหรอว่าต้องเป็นเซฮายโจ๊กเกอร์
ไปดิ
ครับผม
ใช่
กูว่าตำรวจเดี๋ยวนี้มันเริ่มขี้แอคแล้วกูเริ่มฉุนแม่งแล้วเดี๋ยวกูไปใส่แม่งก่อน
อยู่ แลนเขียวครับมาแลนเขียวเลย
พี่หลงไปไหมครับพี่
ครับ ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไปขายรถแป๊บนึง
อุ้ย มีตังค์เท่าไหร่แล้วครับนี่
ขายรถรถขายรถจิ๊บรวยเลยนะพี่
ถ้า ถ้าถ้าตอนนี้เหรอแปดสิบ ยังไม่ได้ขายรอบใหม่เลย
ทำไมไม่ซื้อที่ยี่สิบไปเลยอะพี่
ไม่เอาไม่เฟี้ยวซื้อครับไม่เฟี้ยวเราซื้อรถประมูลได้ปะ
อ๋อใช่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 
รอบนี้แกประมูลอยู่รอบเนี้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมมานะครับขอบคุณนะครับพี่
ครับน้องชาย
พี่หลงแกใจดีเนาะแกให้ติมกูด้วย
นี่มามี
ครับ
ทำอะไรครับ
เนี่ยห้าสิบห้าสิบมีพลอยด้วย
มาซื้อรถครับ
พี่พลอยพี่พลอย
มาซื้อรถครับมาซื้อรถ
อ๋อ
โอเคครับ
มาซื้อ
ไปสิครับ
มามี
รถจี๊ป
ไปสิพี่เดี๋ยวนะครับ
แล้วมาเอาไว้จากไหนเนี่ย
พี่หลงเขาให้ไงเขาเติมไปสองแสนแล้วไอ้ละมึงไปขอเบอร์
แล้วได้รถยังอ่ะ
ไอ้ละมึงไปสู่เบอร์เขาดิ
ไม่ทำอะไรนะ
เฮ้ยขอขอขอเบอร์เขาดิ
<laughs>
เบอร์เบอร์เนี่ย
เบอร์เรียงอ่ะเบอร์เรียงอ่ะ
รีบจับจองนะมึง